สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับวันนี้ร้านหิงเฮงพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันน,น,นนะครับท่านใดสนใจโทร02191220ครับ ID Line ก็02191220เช่นกันนะครับทางแล้วเรามีการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่บีบวกเพิ่มนะครับไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปนะฮะและเพื่อเป็นกําลังใจให้ร้านหิงเฮงด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับเหรียญที่1กันเลยนะครับผมเหรียญที่1น,นะฮะปเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพุทวดหลังหลวงพุทิมนะเหรียญเม็ดแตงหลวงพุทวดหลวงพุทวดหลังหลวงพุทิมนะฮะเนื้อปากรานะพี่นะปีศูนย์แปดสวยว 08, สวยเลยพี่ปีศูนย์แปดสวยสวยดำเดิมกันเลยนะเห็นขีดขีดที่หอยเห็บมาถึงหูเลยนะพี่นะจะมีเนื้อเกินหน่อยนะพี่นะนี่สวยสวยเก่าๆก,กันเลยนะพี่ ใช้สวยเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่เนี่ยดูขอบนะพี่นะขอบตัดคมๆเลยครับนี่ขอบตัดคมๆกันเลยนะนี่หูปิ้นๆเลยนะพี่นะหูปิ้นๆใช้สวยเดิมๆกันเลยใช้สวยเก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะหลวงพุทธทวดหลังหลวงพุทธทิมนะพี่นะนี่เก่าๆใช้สวยเลยนะพี่นะก็ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเปลี่ยนหลวงปู่ศรี เรียญหลวงพุทศรีนะอายุ121ปีนะฮะนี่วัดเขาถ้ำบุญนาคนะฮะปี14เนื้อทองแดงสวยๆเลยพี่เนื้อทองแดงสวยๆเดิมเดิมไเลยนะนี่เลยเก่าๆก่าเดิมเดิเส้นหน้าผากนะพี่นะคมๆเลยนะพี่คมๆชัดๆจมูกโดง่งโด่งกันเลยนะพี่นะขอบจัดสวยๆเลยนะหคูคอดเลยนะนี่นี่หลังยันใบพัดยันสามนะพี่นะหนึ่งสี่ หูปิ้นๆเลยพี่หูปิ้นๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะเก่าๆเดิมๆแล้วหลวงพ่อสีนะผมขอห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทประมาณได้ไปเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเข็มมะโกนะเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเข็มมะโกหลังหนูนะพี่นะกะไหลทองสวยๆเลยหลังหนูกะไหลทองนี่สวยๆก็เลยนะพี่นะเก่าๆเดิมๆก็เลยเนี่พี่หลังหนูสวยๆเลยพี่ ปีสามสองนะพี่นะวิสาขบูชาไตารัก,รกนะพี่นะเนี่ยสวยเดิมๆเลยพี่ขอบตัดชัดๆคมๆเลยนะโชคดีของพวกเกษมนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะก็มาเป็นเหรียญพระพุ่มวัดบางโคงนะสองสี่เจ็ดเจ็ดนะยันไม่จะหดเนื้อทองแดงหูเชื่อมห่วงเชื่อมนี่เก่าๆใช้สวยเลยนะพี่ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะพี่นะสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ สวยสวยเดิมๆหูตาคมๆเลยพี่หูชัดชัดตาคมๆจมูกโด่งๆเลยนะพี่นะเป็นขอบกระบอกนะพี่นะขอบกระบอกนะฮะยันสวยๆเลยเนี่ยอุไม่จรดนะพี่นะนี่ยันไม่จรดเก่าๆก่เฮ้ยสวยเดิมๆกันเลยนะพี่นี่ทองแดงนะเหรียญทองแดงติดกระไหลทองนะพี่นะติดกระไหลทองบางๆนะพี่นะดูนะสวยๆเลยนะคุณครูห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะฮะหลวงพ่อกันวัดพญาตินะฮะ พิมพ์เตี้ยนตองนะพี่นะเนื้อทองแดงนะพี่นะเก่าเก่าฟสวยเลยนะนี่โอ้โหหงคอดคอดกันเลยนะไปดูห่วงนะสองสี 2, 4, 6, ่หกเก้าเฟ้สวยเลยนะนี่เก่าเก่าเดิมเดิมเลยพี่เก่าเก่าเดิมเดิมเฟ้ยสวยกันเลยนะโอขออภัยนะพี่นะนี่ครับเฟ้ยสวยเลยพี่ ขอบจัดคมคมเอ้ยไม่ใช่ดูขอบชัดๆนะพี่นนะนี่ดูพิมพ์เส้นตองนะพี่นนหลังเส้นวิ่งขออภัยนะพี่นะแป๊บนึงอ่าดูด้วยตาเปล่านะเส้นตองวิ่งเต็มเหรียญเลยนะพี่เห็นไหมฮะเสี้ยนวิ่งเต็มเหรียญเลยนะขออภัยนะฮะเมื่อกี้กล้องมันไม่ชัดนี่ฮะเฮ้ยกล้องทำยังงงงงนี่ครัพี่ดู เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่เรียญเก่าๆเดิมๆกันเลยดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลยนะพี่รวงพอกันวัดพระญาตินะพี่นะเหีดูระยะเปล่าเลยชัดเลยนะขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาปเป็นเลี้ยญรวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะสองสี่แปดสองนะหนังสือตรงดอกจันโคง้งหูเชื่อมเนื้อทองแดงสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่สวยๆเดิมๆกันเลยครับผม เก่าๆเดิมๆกันเลยนี่ขอบตัดนะพีนะอย่างยันห้าสวยๆนะนี่มีเส้นเกินวิ่งมาที่ดอกจันโค้งนะพี่นะเห็นไหมสวยๆเลยพี่แล้วก็มีเส้นนงสระโอเลยไ,ไม่ยันมาทะโลเลยนี่ขอบตัดชัดๆนะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนื้อทองแดงนะพี่นะ เนื้อทองแดงขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาไปเดี๋ยวละคังหลวงพ่อพรมนะเดี๋ยวละคังหลวงพ่อพรมวัดช่องแครปีหนึ่งสามนะฮะรุ่นพิเศษสวยเลยพี่เนืยอละคังหลวงพ่อพรมวัดช่องแคร์นี่ยมีเส้นวิ่งทรองล้อหอหิบเรเือมาวอแหวดเลยนะพี่นะเห็นไหมแล้วก็ที่มอม้านะพี่ เก่าเก่าสวยสวยเลยนะแบบนี้นะนี่เก่าเก่าสวยสวยเดิมเดิมเลยพี่สวยสวยเดิมเดิมเลยนี่ขอบตัดคงคมเลยนะพี่นะนี่ปีหนึ่งสามนะพี่นะเก่าเก่าสวยสวยกันเลยนะพี่นะี่ขอบตัดเอ้ยวันนี้ทาไมมือสัน่นสวยสวยเดิมเดิมเลยนะพี่นะนี่หลวาพ่อพรพมวัดช่องแ,แคร์เดี๋ยวละคาขอห้าร้อยบาทพี่ห้าหร้อยบาทต่อมาเป็นเดี๋ยวรูวงผู้ไข่ หลวงปูงไข่วัดเชิงเรนนะพี่นะสองสี่เจ็ดสามเนื้อกาไหลทองนะพี่นะหูเชื่อมเฮ้ยสวยเลยพี่เฮ้ยพี่ดูนะนีห่หูเชื่อมสวยสวยเลยพี่มีรอยจานนะพี่ซ้ายขวาจานซ้ายขวาสวยสวยเดิมเดิมเลยขอบตัดนะพี่นะด้านหลังนะฮะ เป็นลอยจานนะพี่โหเชื่อมห่วงเชื่อมสวยเดมิมๆไปเลยนะนี่เอ๊มือสันหลวงปูไข่วัดเชิงเรนนะนี่ของพอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาปเป็นเหรียญพระยนะนะี่สิบห้าศตวรรษนะยี่สิบห้าศตวรรษวัดสุทัศน์ปีสองพันห้าร้อยนะเก่าๆสวยๆเลยพี่อันนี้น่าจะเป็นบล็อกไม่มีเข็มพี่บล็อกไม่มีเข็ม สวยเดิมๆกันเลยนะพี่หน้าดูนี่อ่าเก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่หน้านี่พระยี่สิบห้าศตวรรษบล็อกไม่มีเข็มมือขอห้าร้อยบาทนะต่อมาเป็นเหรียญพรมสีหน้านะเหรียญพรมสีหน้าหลวงพ่อด,ดูวัดสแกนะพี่นะเนื้อทองแดงสวยเลยพี่นี่ หน้าตาคมคมมเลยนะนี่จมูกโด่งๆเลยพี่ขอบในคมชัดหมดเลยนะพี่นะดูดูชัดๆนะพี่ขอบตดคมคมนะเนี่ยด้านบนอ่าด้านล่างนะด้านหลังนะี่ระย,ยับนะพี่นะโหในตัวขอบล่างด้านขวาขอบบนด้านขวาสวยๆเลยนะพี่นะเนี่ยเก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่เก่าๆเดิมๆหมเลยนะ ขอด้วห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาครับผมไปเหรียญชินราชพระชินราชพิมพ์นมโตนะหลวงปู่สุกวัดปาาคลองมาขาเท่านะแล้วพี่นะสวยๆเลยพี่ชินราชพิมพ์นมโตนีก่กทองแดงเก่าๆสวยๆเลยหูเชื่อมหูยันยานเลยพี่ดูนะหูยันยานเลยนะพี่นะเก่าๆสวยๆเลยนะนี่ขอบกระบอก หลังยันนะพี่นะลูเม็ดไข่ปลานะพี่ตามตําราเลยนะด้านล่างจะชัดด้านบนจะไม่ค่อยชัดนะพี่เนาะเป็นยันสามนะพี่นะนี่เกา่เกาๆสวยๆเลยนะพี่นะเกา่เกาๆสวยๆกันเลยนะซินดาราพิมพ์นมโตโน้ําขอดห้าร้อยบาทครับต่อมาปเป็นเหรียญนั่งพาหลวงพุทธิมครับเหรียญนั่งพาหลวงพุทธิมนะฮะปีหนึ่งแปดนะพี่นะบล็อกกิกหลังยันแปดทิศเกา่เกาๆสวยๆเลยพี่นี่ปีหนึ่งแปดเป็นเหรียญลมดํานะพี่นะ เก่าๆสวยๆวยเดิมเดิมเลยนะพี่ดูนี่ต่อโคดรทอไว้ที่สอกด้านซ้ายนะพี่นะเนี่ยต่อโคดสวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะนี่ยเดิมเดิม <ๆ S 2> <ๆ S 1> เลยเป็นบล็อกจิกนะพี่นะนี่หลังยันแปดชิดสวยๆหูห่วงปิน้นๆ,ๆยันแปดชิดสวยๆหูห่วงปิน้นๆกันเลยนะพี่นะนี่เก่าเดิมเดิมเลยนะพี่ผมขอ 5้ารอยบาทครับ5้า้บาทต่อไปนาะเป็นเหรียญใบขคี่รเล็กนะฮะเหรียญใบขคี่รเล็กหลวงปู่แพ้วัดกระแปงแสนนะสองห้าสี่เจ็ดนะฮะเก่าๆกาสวยๆเลยพี่เป็นเหรียญเก่าเก่าหน้าตาคงชัดต่อโคดอย่างนี้โอ้โหยมือลื่นขออภยัยโอ้โยขออภัยด้วยพี่นะเก่าเก่าสวยๆเลยในะดู หน้าตาคมชัดเลยดูหนังสือนะเก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่จ่อโคดสองห้าสี่เจ็ดเก่าๆสวยๆนะรีไว้ปลอดภัยนะเห็นสวยๆเลยนี่ครับปสวยเดิมๆเลยนะขอเอาภัยแล้วนี่ เก่าสวยๆผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพระ่มวัดท้องคุ้งนะสองสี 2, 4, 8, 9, ่แปดเก้าเสมาหลวงพระ่มนี่พี่เสมาหลวงพระ่มเนื้อทองแดงเก่าๆสวยๆหนะ้าตาคมชัดเลยพี่ดูสวยๆเดิมๆกันเ,เลยนะพี่เนื้อทองแดงนี่สวยๆเก่าๆเ,เ,เลยนะพี่นะนี่เป็นยานสามแล้วพี่นะเก่าๆสวยๆเลยนะี่ เมาหลวงพอ่อฉ่วัดท้องคุ้งสวยๆเดิมๆไปเลยพี่ขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทพอเดี๋ยวต่อมาครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะฮะวัดกลางบางแก้วสองฟิจเจ็ดพิมพ์ุ้มกระจังนะพี่นะพิมพ์ุ้มกระจังเก่าๆสวยเลยเป็นเหรียญหล่อเหรียญหล่อหลวงปู่บุญอ เ,เก่าๆสวยๆแล้วนะนี่หัวปิ้งปิ้นๆเลยนะพี่นะดูด้านหลังนะฮะนี่รอยตัดช่อสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่เห,หรียญหล่อหลวงปู่บุญเหรียญหล่หลอเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะฮะวัดกลางบางแก้วผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะฮะวัดบางคลานนะฮะปิมนิยมนะพี่นะ เนื้อเงินยวงนะพี่นะนี่สวยๆเลยนะนี่เนื้อเงินยวงนะฮะหรือเนื้อสำลิศเนี่ยนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่ดูนะฮะเก่าๆสวยๆกันเลยนะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆกันเลยนะนี่เก่าๆสวยๆเดิมๆไปเลยพี่นะผมขอ 500บาทพอพี่500บาทต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะเหรียญหลวงปู่ทิมเหรียญฉลุหลวงปู่ทิมอิสริโกนะฮะนี่วัดแม่น้ำคูเก่านะรุ่นอรหันทรัมพุทโธครับพี่รุ่นอรหันทรัมพุทโธเหรียญฉลุนะพี่นะเหรียญฉลุหลวงปู่ทิมเก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ เ,เก่าเสวยๆเดิมๆดิกันเลยนะครับรุ่นอรหันต์สัมพุทโธสวยๆวยเก่าเเลยนะพี่นะอของบุตรธีมหงคลห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็น <c oughs> ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพุ่มเอี่ยมวัดหนังนะเหรียญหลวงพุ่มเอี่ยมวัดหนังนะฮะสองสี่หกเจ็ดหลังยันสี่นะพี่นะหลวงพุ่มเอี่ยม วัดหนังนะพี่นะนี่เก่าเกาสวยสวยคมคมกันเลยดูเม็ดไข่ปลาสวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ดูหลังยันสี่สวยๆเลยนะครับโูหในตัวแนละ้วพี่นะนี่สองสี่หกเจ็ดเก่าเก่าสวยๆเดิมๆขอบตัดคมๆกันเลยพี่ลวงปูเอี่ยมวัดหนังนะผมขอ 500บาทครับพี่500บาทต่อมาเป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะ mm hmm. เหรียญพระแก้วมรกตวัดพระศรีสองศรีเจ็ดห้านะฮะนี่เนื้อกะไหลทองสวยๆเลยนะถ้าเลี่ยมกรอบทองขึ้นคอเนี่ยโอ้โหสวยมากเลยพี่สวยเดิมๆนะโอ้โหเชื่อมนะพี่นะขอบตัดสวยๆเลยในะวัดพระศรีนะพี่นะนี่เก่เก่าสวยสวยเดิมๆกันเลยนะพี่ สองสี่เจ็ดห้านี่สวยเก่าเก่าเลยนะพี่นะนี่แก้ววัด,วดพระศรีพุกโขห้าร้อยบาทที่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพุสดวัดปากน้ำพาสีเจริญปีศูนย์หนึ่งนะกาไหล่ทองเก่าเก่าสวยสวยคมชัดเลยพี่ดูนี่ขอบตัดคมคมเลยนะหูปิ้นปิ้นเลยนะพี่นะหูปิ้นปิ้นกันเลย ขอบตัดคมๆสวยๆขอบเดิมๆเลยนะพี่หลวงพุสดวัดปากน้ําภาสีเจริญนะพี่นะนี่ขอขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมานะเป็นเหรียญเอเป็นพระเนื้อดินนะหลวงพ่อปานหลวงพ่อปานขี่ประกัดนะฮะวัดบางลงโคเนื้อดินเก่าๆสวยๆเลยพี่เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะนี่สวยๆเดิมๆกันเลยนะ หลวงพ่อปานวัดบางหลวงโคอยู่ในเรียมกรอบสแตนเลสอย่างดีเลยพี่พร้อมขึ้นคอกันเลยนะอยู่ในเรี่ยมกรอบสแตนเลสอย่างดีเลยพร้อมขึ้นคอกันเลยนะไปดูนะนี่นี่จะกดฝั่งด้านหลังนะพี่นี่สวยเลยพี่เิี่ยขี่ประกาศเก่าๆเ้สวยหลวโคห้าร้อยบาทนะต่อมาเป็นเหรียญพระพุทธชินราชใบเสมาใหญ่ฐานสูงนะวัดพระศรีพิษันุโลกนะพี่นะเก่าๆสวยเลยเนี่ยเหงือกชำํำๆเลยพี่ชำํำๆกันเลยนะนี่ เนื้อช่ำๆสวยๆเลยหอบสวยๆเป็นหลังผืนผ้านะหลังผ้านะสมัยก่อนเป็นเหรียญยุคโบราณเลยนะเนี่ยนะพี่สมัยก่อนเขาจะกดกับผ้านะพี่นะเนี่ยชินาร่าเสมาฐานสูงนะผมขอหัว้าร้อยบาทนะต่อมาเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหัวโตนะหลังหลวงปูท่ทิมนะพี่นะปีสองพันห้าร้อยนะกะไหลทองนะพี่สวยๆวยเดิมๆเลยเนะี่ยหัวโต หยาบน้ำทะเลจืดนะเข่าเก่าสวยๆเลยเนี่ขอบคมๆแล้วหน้าตาหลวงพ่อเนี่คมๆชัดๆกันเลยนะขอบตัดสวยๆเดิมๆเลยพี่เหรียญเก่าเก่าสวยๆเดิมๆเนะิมดูด้วยตาปากจะสวยว่าเะยพี่นะนี้สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะขอขอห้าร้อยบาทพ่อพี่ห้าร้อบาทต่อมาเป็นเสมาหน้าใหญ่นะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก สองสี่แปดห้านะสวยเลยเสมาหน้าใหญ่เนื้อทองแดงหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะมีขีดที่หัวเข่าแล้วพี่นะดูสวยเลยอ่าดูชัดๆนะพี่นะนี่ดูขอบนะพี่นะขอบเดิมๆกันเลยนะพี่นี่สวยๆเดิมๆเลยนะสองสี่แปดห้าหลวงพ่อจงนะเก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทต่อมาไปเรียนหลวงพ่อท่านคล้ายนะก่อนหลวงพ่อคล้ายนะวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะพิมสองขอบนะพี่นะเนื้อรุมดำนะนี่ขอบเก่าสวยๆเลยเนะี่ยสองขอบคมชัดเลยนะพี่นะหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขวัญดูเม็ดไฟได้ไหมนะนะชัดๆจมูกโด่งๆตาคมหมูยันยานกันเลยพี่ขอบตัดสวยๆเลยพี่ดูนะนี่ขอบตัดสวยๆเดิมเดิมกันเลยนะพี่นะ นี่ดูหลังยันสวยๆเลยพี่หลังยันสวยๆเลยอ่าหลวงพอ่อท่านคล้ายวัดส่วนขันนะสองสี่เก้าแปดนะพี่นะเนี่ยผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ต่อมาไปเหรียญเศรษฐีหลวงพ่อดูนะวัดสแกนนะปีสามหนึ่งนะเหรียญทองแดงนะพี่นะเหรียญเศรษฐีหลวงพ่อดูวัดสแกนนะพี่นะนี่เขาต่อโค้ดนะพี่ เป็นเหรียญสวยเลยนะพี่นะนี่เศรษฐีลองปููดู่เก่าๆที่สวยเด,เดิมกันเลยพี่ในขอบตัดคมคมเลยนะครับนี่ขอบตัดสวยๆกันเลยนะพี่นะขออภัยนะพี่นะแป๊บนี่เห็นด้านหลังนะพี่นะนี่ โอ้แลหลังชัดๆคมๆกันเลยพี่ดูยันนะพี่นะขอบสองวิ่งคมๆเลยโหปิ้นๆกันเลยนะฮะทองแดงนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลยเหรียญเ,เศษไทยหลวงู้ดูนะฮะนี่เป็นเหรียญยอดนิยมอีกเหรียญหนึ่งนะพี่นะเก่าๆส,สวยๆเดิมๆเลยนะนี่ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทตามมา่อมาเป็นเหรียญหลวงพัชจาดเหรียญหลวงพัชจาดวัดบางกระเบานะพี่นะนี่เก่าๆส,สวยๆกันเลยพี่ หลังจอจเจริญราบนะสองสี่แปดสี่นี่หลวงพ่อจาดเก่าๆก,ากาสวยๆเลยนะสองสี่แปดสี่เอ้มือสั่นเลยอยู่ข้าวรึวปล่ามนะันสวยๆเดิมเดิมกันเลยนะพี่นะนี่ในตาคมๆดูเมตาคมชัดเลยนะหูเหอะนะพี่ดูหูนะจมกูกโด่งๆเลยนะพี่นี่ขอบกระบอกนะฮะนี่เก่าหลังจอจเจริญราบนะพี่นะ มีเส้นขีดต,ตรงนี้ไหนได้เลยนะผนะูเชื่อมนะพี่เก่าสวยๆเลยนะพี่นะนี่นี่ขอบกระบอกสวยๆเลยนะหลวงพ่อจาดนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ต่อมาลงเป็นหลวงพ่อเนื่องหลวงพ่อเนื่องวัดจุรามณีนะสองห้าหนึ่งหนึ่งสวยๆเลยต่อโค้ดที่ที่สังกตินะนี่ต่อโค้ดใหญ่เลยนะพี่นะสวยๆหน้าตาคมชัดกันเลยนะพี่นะ หลวงพ่อเนื่องวัดจุรามณีเขาเก่าสวยๆเลยพี่ดูเนื้อดูหน้าตาเส้นผมคมชัดเลยนะพี่ขอบตัดนี่ชัดๆเลยนะพี่นะนี่นี่สวยๆเดิมๆเ,เลยนะนี่สองห้าหนึ่งหนึ่งนะมีรอยโนูนอย่างเงี้ยพี่นะนี่หลังยันห้าสวยๆโอปิ้นๆกันเลยเก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นี่ หลวงพ่อเนื่องวัดจุรามณีมขอห้าร้อยบาทพี่ต่อมาไปเหรียญพระอาจารย์ฟันอาจารูนะฮะรุ่นสองวัดบ้านนาหัวช้างปีศูนย์เจ็ดนะ,ะเก่าๆสวยๆกันเลยนะเนี่ยเส้นเสาอากาศคมชัดกันเลยพี่เส้นขนแมวนะเส้นวิ่งเต็มเหรียญแล้วสวยเดิมๆนะั้นหน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะเนี่เก่าๆเ,เดิมๆนะขอบตัดคมๆมเลยนะพี่นะปีศูนย์เจ็ดรุ่นสองนะฮะนี่ ติดตะออดสร้างถวายงานสร้างโบสถ์น้านะพี่นะเก่าเก่าสวยสวยมีร่องรอยผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่นะเป็นเหรียญเก่าเก่าเลยนะเนี่ยนะกะไหลทองสวยสวยเลยห้าร้อยบาทพอต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเล็กวัดไรนะหลวงพ่อเล็กวัดไรนะฮะ 2, 4, 4, 5, 5นะปีสองพันแปดสองนะเป็นเหรียญลมดํานะทองแดงลมดําหูวเชื่อมห่วงเชื่อมนะหลวงพ่อเล็กวัดไรเก่าเก่าสวยสวยเดิมเดมเลยนะ ขอบกระบอกนะพี่นะขอบกระบอกคุยสวยเลยพี่สองสี่แปดสองคุยสวยเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ฮขอบกระบอกคุยสวยเดิมๆเ,เลยหลวงพอ่อฤทธิ์วัดไรนะพี่นะขอห้าร้อยบาทนะพี่นะห้าร้อยบาทพอห้าดูให้ชอบนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจก,ก่อนนะพี่นะถ้าดูถูกใจตรงไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะเบอร์ศูนย์สอง ศูนยป2สองหนูะหรือทักไลน์มาดูรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์เดียวกันเลยนะพี่นะทางรล้ลาบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปนะหรือเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านนิงๆด้วยนะครับวันนี้ร้านนิงๆลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ